บทที่ 295 ในขณะที่จี้ปู้ว่างกับเซาฉีไห่กำลังจะร้องตะโกนออกมาว่า ไม่ เสียวอูก็ยกมือของพวกเขาเข้าไปถูแก้มเล็กขาวเนียนของตัวเอง ผมอยากไปดูหนังกับพ่อและครูจี้มากเลยครับ หากพวกเราไปด้วยกัน จะต้องสนุกมากแน่ เห็นท่าทีออดอ้อนของเสียวอูกับรอยยิ้มละลายใจ เซาฉีไห่และจี้ปู้ว่างก็หัวใจอ่อนยวบ ทำใจปฏิเสธเสียวอูไม่ได้ สุดท้ายกลายเป็นเซาฉีไห่และจี้ปู้ว่างที่ต้องพาเซาตง เซาซี และเสียวอูไปดูหนังตามระเบียบ ชายหนุ่มทั้งสองเหล่มองกัน ส่งสายตาฟาดฟัน เปรี้ย เปรี้ย กันไปตลอดทาง โดยไม่พูดอะไรกันสักคำ หลังมู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ยอยู่กันตามลำพัง พวกเธอก็หัวเราะคิกคัก จูงมือกันแม่และลูกสาว ออกไปหาที่ช้อปปิ้งในวันฝนพรำ พวกเธอไปห้างสรรพสินค้าด้วยกัน เพื่อซื้อเสื้อผ้า รองเท้า และเครื่องประดับที่ดูทันสมัยมากมาย พวกเธอกลับบ้านมาด้วยรอยยิ้มราวกับได้รับชัยชนะในศึกยิ่งใหญ่ ทั้งยังกลับบ้านมาช้ากว่าพวกเซาฉีไห่เล็กน้อย เซาฉีไห่ได้แต่อึ้งแล้วอึ้งอีก หากวันนี้เขาไม่ซื่อบื้อ ไปซื้อตั๋วหนังมาก่อน เขาก็ควรจะได้พาเธอไปช้อปปิ้งด้วยกันแล้วใช่ไหม แต่เขากลับต้องไปดูหนังกับเจ้าจี้ปู้วัง ทั้งเซาฉีไห่และจี้ปู้วังรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง พวกเขาต้องการจะได้รับความชื่นชอบจากมู่จิงเจ๋อ แต่หลังจากพวกเขาพยายามอยู่หลายครั้ง กลับดูเหมือนว่าในทุกครั้งพวกเขาจะสู้พวกเด็กๆไม่ได้ หลังเซาฉีไห่และจี้ปู้ว่างแข่งขันกันอย่างดุเดือดไปได้หลายครั้ง พวกเขาถึงเพิ่งตระหนักได้ว่า พวกเขาก้าวตามหลังพวกเด็กๆอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ ไม่ว่าจะอะไรเป็นต้องถูกปาดหน้าไปทุกครั้ง สุดท้ายพวกเขาถึงได้รับรู้ว่า อีกฝ่ายหาใช่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอะไรเลย เป็นพวกเด็กๆต่างหากที่เป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่แท้จริงของพวกเขา ในวันที่เซาฉีไห่และจี้ปู้ว่างหอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่เข้าบ้านมาปะทะกัน พวกเขากลับพบว่าในอ้อมแขนของมู่จิงเจ๋อมีช่อดอกไม้ของเสียวอูอยู่ก่อนแล้ว เป็นอีกครั้งที่พวกเขาถูกเสียวอูปาดหน้า เสียวอูเป็นเด็กน้อยจอมโรแมนติก นับตั้งแต่วันที่เขามาไหเฉิง ไม่ว่าจะเห็นดอกไม้สวยๆที่ไหน เป็นต้องควักค่าขนมกระเป๋าตุงของตัวเองออกมาซื้อให้แม่ และนั่นทำให้ห้องทำงานของมู่จิงเจ๋อ อบอวลไปด้วยกลิ่นของดอกไม้นานาพันธุ์อยู่ทุกวี่วัน ในช่วงเวลาที่เสียวอู่ว่าง เขายังจะนำเครื่องดนตรีของเขามาเล่นเพลงที่แม่ชอบให้เธอฟังอีกด้วย และในตอนที่พวกเขาตั้งใจจะซื้อรถให้กับมู่จิงเจ๋อ กลับพบว่าพวกเด็กๆกระจายตัวกันมาสอบถามข้อมูลจากพวกเขาอย่างมุ่งมั่น เป็นพวกเด็กๆที่วางแผนจะซื้อรถให้กับมู่จิงเจ๋อก่อนพวกเขาแล้ว ทั้งยังเป็นแผนจริงจัง แม้แต่เงินก็รวบรวมกันจนครบแล้วอีกด้วย ชายหนุ่มทั้งสองผงะไปหลายยก รู้เพียงว่าในตอนนี้ทุกอย่างแค่รอเวลาจนกว่ามู่จิงเจ๋อจะสอบใบขับขี่ผ่านเท่านั้น ในตอนนั้นเองที่จี้ปู้ว่างพบว่าเซ่าฉีไห่น่าไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวอะไรเลย หากเปรียบเทียบได้กับการตั้งแถวเซ่าฉีไห่ก็เป็นได้แค่คู่แข่งท้ายแถวเท่านั้น จี้ปู้ว่างเบนเข็มไปที่คู่แข่งตัวฉกาจที่อยู่หัวแถวทั้งหลายซึ่งนั่นก็คือพวกเด็กๆทั้งห้า ในตอนนี้เขาถึงเพิ่งตระหนักได้ว่าบางครั้งคู่แข่งทางด้านความรักก็อาจไม่ได้ปรากฏตัวในรูปแบบของชายหนุ่มผู้ล่ำบึกและหล่อเหลาเสมอไป ในบางครั้งพวกเขาอาจมาในร่างเด็กเด็กที่หวงห่วงความรักของแม่ และอยากจะดูแลแม่ของพวกเขาอย่างสมบูรณ์แบบ หลังสัมผัสได้ถึงเรื่องนี้จี้ปู้ว่างก็เพ่งความสนใจไปที่การสังเกตเด็กๆทั้ง4คนมากขึ้นและยิ่งเขาสังเกตมากเท่าไหร่ความหวาดกลัวก็ยิ่งผุดขึ้นภายในใจของเขามากเท่านั้น นี่ขนาดเศร้าหนานยังไม่ได้ตามมาด้วยลำพังแค่เศร้าตงเศร้าซีและเสียวอู่เด็กน้อยผู้มีบุคลิกแตกต่างแต่วิธีที่พวกเขาปฏิบัติกับมู่จิงเจ๋อนั้นเรียกได้ว่าพิเศษและละเอียดอ่อนมากไม่ต้องให้สาธยายเลยว่าพวกเขาทุ่มเทความคิดเพื่อมู่จิงเจ๋อแค่ไหนทุกอย่างออกมาน่าประทับใจอย่างถึงที่สุด หลังจี้ปู้ว่างรับรู้ถึงปัญหานี้แล้วเซ่าฉีไห่ที่อยู่กับมู่จิงเจ๋อและพวกเด็กๆอยู่ทุกวี่วันก็ตระหนักขึ้นได้เช่นกัน ความรู้สึกตึงเครียดระหว่างชายหนุ่มทั้งสองแทบจะจางหายไปในพริบตาเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายบ่มีไกลมากๆเลยเป็นเด็กๆทั้งห้าต่างหากที่เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของมู่จิงเจ๋อเต็มไปหมด ส่วนพวกเขาหน้าหรอ เฮ้อต่างคนต่างมองกันด้วยสายตาเห็นอกเห็นใจ แม่ครับผมรู้สึกว่าครูจี้คอยสังเกตพวกเรามา2 วันแล้วครับ ใช่ครับไม่ใช่แค่มองนะครับยังชอบถามคำถามแปลกๆอีกด้วย สองแฝดเศร้าตรงเศร้าซีแอบกระซิบกับแม่ของพวกเขา มู่จิงเจ๋อพยักหน้าหงึกงักกับลูกชายเธอก็รู้สึกได้เช่นกัน ไว้แม่จะลองถามครูจี้ในตอนที่เจอกันครั้งหน้า และในอีกวันที่จี้ปู้ว่างมาถึงมู่จิงเจ๋อได้จังหวะก็เอ่ยถามเขาตรงๆปู้ว่างคะเสี่ยวตงกับน้องๆบอกว่าคุณเฝ้าดูพวกเขามา2 วันแล้วทั้งยังชอบถามคำถามแปลกๆกับพวกเขาคุณมีอะไรในใจหรือเปล่าคะ จี้ปู้ว่างเม้มริมฝีปากก่อนเอ่ยออกมาเสียงเบา ผมแค่อิจฉาที่พวกเขารู้ใจคุณไปเสียหมดนะครับ มู่จิงเจ๋อเห็นหน้าจ๋อยของเขาก็หลุดหัวเราะออกมา คุณอิจฉาแม้แต่กับพวกเด็กๆด้วยหรอคะเนี่ยมองไปยังรอยยิ้มสดใสของเธอสีหน้าของเขาก็ยุ่งเหยิงมากขึ้น ผมก็แค่อิจฉาพวกเขานิดหน่อยเท่านั้นพวกเขามักทำให้ผมรู้สึกสิ้นหวัง จี้ปู้ว่างยกสองมือขึ้นปิดหน้าตัวเองก่อนพูดความจริงในใจออกมา หืม มู่จิงเจ๋อจ้องมองเขาด้วยความสงสัย จี้ปู้ว่างเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าก่อนเอ่ยรำพึงรำพันออกมา ผมแทบจะคิดอะไรไม่ออกแล้วครับว่าจะทำอะไรให้คุณดีถึงจะไม่ไปซ้ำกับของพวกเขา การไล่จีบผู้หญิงคนหนึ่ง นอกจากจะชวนเธอไปกินข้าวดูหนังส่งดอกไม้และของขวัญให้เธอแล้วยังจะมีอะไรให้เขาทำได้อีกทั้งทุกอย่างยังถูกพวกเด็กๆปาดหน้าไปหมด มู่จิงเจ๋อขบขันกับท่าทางจริงจังของจี้ปู้ว่างเธอไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าวันหนึ่งจะมีคนรุมรักเธอเต็มไปหมด ยิ่งคิดถึงลูกๆที่น่ารักทั้ง5คนของเธอความรักของพวกเด็กๆทำให้หัวใจของเธอพองฟูได้ทุกวันจริงๆนั่นล่ะ ผมนึกออกแล้วว่าจะทำอะไรให้ไม่ซ้ำกับพวกเขา ได้ยินน้ำเสียงดีใจของเขามู่จิงเจ๋อหันหน้าไปหาด้วยความสงสัย ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เสี่ยวเป่ยมีถ่ายละครแค่ครึ่งวันหรอครับไว้ตอนบ่ายผมจะพาคุณกับเสี่ยวเป่ยไปที่แห่งหนึ่งนะครับ เห็นมู่จิงเจ๋อทำท่าจะอ้าปากพูดอะไรจี้ปู้วังรีบเอ่ยสกัดดาวรุ่งขึ้นอย่างรู้ทัน จิงเจ๋ออย่าปฏิเสธผมเลยนะครับไม่อย่างนั้นคุณอาจต้องเสียดายภายหลังก็ได้ สบกับแววตามั่นใจของจี้ปู้วังเธออดถามขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นไม่ได้ คุณจะพาฉันไปที่ไหนหรอคะ ไว้ถึงวันพรุ่งนี้คุณก็จะรู้เองครับ จี้ปู้ว่างยังคงเก็บเป็นความลับก่อนส่งยิ้มสดใสมาให้ราวกับความกลัดกลุ้มก่อนหน้านี้ของเขา ได้รับการคลี่คลายแล้ว บทที่ 296 ในวันรุ่งขึ้นที่เซาตงไปทำงานกับมู่หาน จี้ปู้ว่างก็มารับมู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ยจากกองถ่ายโดยตรง จี้ปู้ว่างยังคงปิดเป็นความลับว่าพวกเขากำลังจะไปที่ไหนจนกระทั่งรถคันหรูของเขาจอดลงที่หน้าฟาร์มม้าส่วนตัวแห่งหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเซอร์ไพรส์บ้างไหม จี้ปู้ว่างชี้ไปทางคอกม้าและทุ่งหญ้ากว้างที่เอาไว้สำหรับฝึกขี่ม้า ไม่ใช่ว่าเสียวเป่ยมีฉากขี่ม้าในละครตอนหลังจากนี้ด้วยหรอกหรอครับทั้งคุณยังจะได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบชุดสำหรับขี่ม้าอีกด้วย เสียวเป่ยและมู่จิงเจ๋อมองไปยังสนามหัดขี่ม้าด้วยแววตาเปล่งประกาย ไม่คิดว่าที่พวกเธอพูดคุยกันเรื่องเข้าฉากก่อนหน้านี้จะได้รับการเอาใจใส่จากจี้ปู้ว่างขนาดนี้ ขอบคุณมากนะคะปู้ว่าง ขอบคุณมากเลยค่ะครูจี้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจี้ปู้ว่างถึงดีใจนักเพราะเสียวเป่ยต้องมาเรียนขี่ม้าที่นี่อย่างต่อเนื่องนั่นก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้พบเจอกับมู่จิงเจ๋อบ่อยๆมาดูทางนี้กันเถอะ จี้ปู้ว่างพามู่จิงเจ๋อกับเสียวเป่ยเข้าไปในคอกม้าและสนามหญ้าที่ใช้สำหรับฝึกขี่ม้า ทุกที่ดูสะอาดสะอ้านผ่านการบำรุงรักษามาเป็นอย่างดีและม้าก็ดูสุขภาพดีและทรงพลังมากเช่นกัน ใช่ว่าก่อนหน้านี้มู่จิงเจ๋อจะไม่เคยหาข้อมูลมาก่อนแต่สองสถานที่ที่เธอเคยสอบถามราคาแพงมากๆเหตุเพราะกีฬาขี่ม้าในยุคนี้ยังไม่เป็นที่นิยมราคาที่ให้บริการสำหรับคนกลุ่มน้อยแบบนี้จึงแพงหูฉี่ แต่เพราะสนามหัดขี่ม้าแห่งนี้เป็นสนามส่วนตัวของเพื่อนจี้ปู้วัง ไม่เพียงจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายสภาพของฟาร์มม้าที่นี่ยังร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้และดูดีมากอีกด้วย เพราะที่นี่เป็นฟาร์มส่วนตัวจึงไม่มีใครมาเคร่งครัดเกี่ยวกับชุดที่ใช้ในการขี่ม้ามากนัก โชคดีที่มู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ยชอบแต่งตัวทะมัดทะแมงวันนี้พวกเธอสวมกางเกงขายาวมา ใครจะรู้ว่าอันที่จริงจี้ปู้ว่างแอบเตรียมชุดขี่ม้าไว้ให้พวกเธอพร้อมแล้วแต่เพราะเห็นชุดของพวกเธอดูดีอยู่แล้วเขาจึงหยิบออกมาเพียงรองเท้าบูทกับหมวกปีกกว้างที่เหมาะจะใช้สำหรับขี่ม้าเท่านั้น ลองดูก่อนว่าพอดีหรือเปล่า นี่คุณ มู่จิงเจ๋อมองไปยังรองเท้าบูทและหมวกปีกกว้างแน่นอนว่ามันเป็นขนาดของเธอและเสียวเป่ย เสียวเป่ยลองสวมแล้วเดินไปรอบๆก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเบิกบาน พอดีเลยพอดีเลย ของมู่จิงเจ๋อก็ขนาดพอดีทั้งหมวกและรองเท้าเช่นกันเธอมองไปยังจี้ปู้ว่างด้วยสีหน้าเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกครับพวกนี้ใส่ไว้เพื่อความปลอดภัยด้วยนะ เพราะจี้ปู้ว่างเคยมาขี่ม้าที่นี่มาก่อนจึงยังมีชุดขี่ม้าครบชุดของเขาเก็บไว้ที่นี่ ไม่นานเขาก็เปลี่ยนชุดออกมาในตอนที่เขาใส่ชุดขี่ม้าเอวสอบเผยให้เห็นเอวเป็นเอวเรียวขาเป็นเรียวขา เพียงเขาควบขึ้นไปอยู่บนม้าสีขาวสะอาดตาตัวเขาก็เหมือนกับเจ้าชายผู้สมบูรณ์แบบและทรงเสน่ห์ สายตาของมู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ยราวถูกตรึงเอาไว้อยู่บนร่างของเขา เห็นชัดไหมครับ จี้ปู้ว่างเอ่ยถามยามสาธิตให้ดูวิธีการขี่ม้ารอบหนึ่ง ชัดค่ะชัดแจ๋วเลย มู่จิงเจ๋อเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงอยู่ในภวังค์ก่อนจะฟื้นสติคืนมายามได้ยินเสียงกระซิบของเสียวเป่ย แม่คะพวกเรามาลองกันเถอะ ในตอนที่จี้ปู้ว่างลงจากม้าสีขาวงามสง่าก้าวเท้าเข้ามาหาพวกเธอเสียวเป่ยยังแอบหันไปป้องปากกระซิบกับแม่ของเธอว่า แม่คะ ครูจี้เหมือนเจ้าชายเลยค่ะ หากหนูโตเมื่อไหร่หนูก็อยากแต่งงานกับเจ้าชายขี่ม้าขาวแบบนี้เหมือนกัน ใช่เขาเหมือนเจ้าชายชาร์มมิ่งเลยมู่จิงเจ๋อพยักหน้าเห็นด้วยกับลูกสาว แม่คะแล้วแม่จะแต่งงานกับครูจี้หรือเปล่าหากแม่ไม่แต่งหนูจะแต่งกับครูจี้เอง เมื่อหนูโตขึ้น มู่จิงเจ๋อรู้สึกพูดอะไรไม่ออก จี้ปู้ว่างบังเอิญได้ยินคำพูดสุดท้ายของเสียวเป่ยในตอนที่เดินเข้ามาพอดี อะไรนะเสียวเป่ยหนูต้องการจะแต่งงานกับครูหรอ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เสียวเป่ยรีบส่ายหัว เอาไว้ให้หนูตัวโตกว่านี้ก่อนครูจี้ต้องรอให้หนูตัวโตเท่าแม่ก่อนนะคะ จี้ปู้ว่างเผยสีหน้าแก่ชราขึ้นมาในพริบตาเขาทำท่าลูบเคราที่ไม่มีอยู่จริง คงไม่ได้หรอกหากครูรอหนูคงได้กลายเป็นปู่พอดี มู่จิงเจ๋อหัวเราะกับท่าทางของเขา เสียวเป่ยรู้สึกเสียใจเล็กน้อย น่าเสียดายจังแต่ถึงครูจี้จะแก่แล้วก็อาจจะดูดีก็ได้นะคะ แล้วทำไมหนูถึงอยากแต่งงานกับครูขึ้นมาได้ล่ะ เพราะครูจี้คือเจ้าชายชามมิ่งหากแม่ไม่แต่งงานกับครูหนูจะแต่งกับครูเอง เสียวเป่ยยกมือขึ้นตบอกแปะๆอย่างหมายมาด จี้ปู้ว่างหัวเราะดังลั่น เป็นเกียรติของครูมากจริงๆแต่เสียวเป่ยหนูคงต้องพลาดโอกาสนี้แล้วล่ะเพราะยังไง แม่ของหนูก็ต้องแต่งงานกับครูแน่ จี้ปู้ว่างดึงเสียวเป่ยขึ้นมาแล้วกระซิบบอกเธอว่า เสียวเป่ยหากแม่ของหนูแต่งงานกับครูครูจะรับผิดชอบหาเจ้าชายชามมิ่งให้กับหนูเองเมื่อหนูโตขึ้นแต่ตอนนี้หนูต้องช่วยครูจี้ให้ได้แต่งงานกับแม่ก่อน จริงหรอคะเสียวเป่ยยกมือสองข้างขึ้นปิดปากหัวเราะคิกคัก จริงสิจี้ปู้ว่างยื่นนิ้วก้อยไปเกี่ยวไว้กับนิ้วก้อยเล็กๆของเสียวเป่ยครูขอให้สัญญา ตกลงค่ะเสียวเป่ยถูกล่อลวงเล็กน้อยเธอหัวเราะคิกคักกับจี้ปู้ว่างนานครู่ใหญ่ จนกระทั่งมู่จิงเจ๋อเดินเข้ามาใกล้แล้วโน้มหน้าเข้ามาถามพวกเขา พวกเธอกระซิบอะไรกันอยู่นะบอกแม่บ้างได้หรือเปล่า ความลับค่ะเสียวเป่ยยักไหล่ขึ้นสองข้างหัวเราะคิกคักจี้ปู้ว่างเม้มปากยิ้มหันไปขยิบตาให้เธอ บอกแม่ไม่ได้จริงๆอ่ะ ยังบอกไม่ได้ค่ะ เอาล่ะตอนนี้พวกเรามาเรียนรู้วิธีขี่ม้ากันก่อนดีกว่าผมจะพาไปลอง ครูจี้คะครูช่วยสอนแม่ก่อนได้ไหมคะ เสียวเป่ยเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มทันที เอาล่ะจิงเจ๋อคุณมาลองให้เสียวเป่ยดูก่อน พูดจบก็มีครูสอนขี่ม้าเดินนำม้าตัวเล็กเข้ามาให้สองตัว เสียวเป่ยตาลุกวาวร้องว้าวเสียงดัง หนูชอบมากเลยค่ะ เสียวเป่ยวิ่งเข้าไปหาลูกม้าสามสีทันทีหลังเธอพูดคุยกับครูเจ้าหน้าที่อยู่ไม่กี่คำก็หันมาบอกจี้ปู้ว่างกับมู่จิงเจ๋อด้วยท่าทีรู้งานทันที แม่คะหนูอยากเรียนขี่ม้ากับครูคนนี้แม่ไปเรียนกับครูจี้นะคะ จี้ปู้ว่างส่งรอยยิ้มเจิดจ้าให้กับสาวน้อยเด็กคนนี้ดีเกินไปแล้ว อย่างไรก็ตามจี้ปู้ว่างยังคงเดินมาตรวจสอบม้าให้เสียวเป่ยด้วยตัวเองแล้วกำชับกับครูผู้ดูแลอีกหลายประโยค ไม่ต้องรีบร้อนนะวันแรกอาจให้เธอทำความคุ้นเคยกับม้าและฝึกท่าขี่ม้าที่ถูกต้องก่อนยังไงขอให้เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง จี้ปู้ว่างรู้ฝีมือของครูสอนขี่ม้าคนนี้ดีจึงไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หลังกำชับจนมั่นใจแล้วก็หันมาบอกมู่จิงเจ๋อ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเสียวเป่ยนะครับตอนนี้แค่ตั้งใจเรียนให้ดีหากเสียวเป่ยสงสัยตรงไหนคุณจะได้พอช่วยเธอได้ ในที่สุดจี้ปู้วังก็กลายมาเป็นครูสอนขี่ม้าให้กับมู่จิงเจ๋อเขาตั้งใจอธิบายเธออย่างละเอียดโดยเริ่มให้ลองทำความคุ้นเคยกับม้าที่แข็งแรงและเชื่องตัวหนึ่งก่อน ด้วยความช่วยเหลือจากจี้ปู้วังในที่สุดมู่จิงเจ๋อขึ้นขี่ม้าได้สำเร็จ จี้ปู้วังยังคงไม่วางใจจูงม้าเดินไปกับเธอก่อน มู่จิงเจ๋อเพิ่งเคยได้ลองขี่ม้าครั้งแรกเธอรู้สึกแปลกใหม่และชอบมันมาก หลังผ่านไป2 รอบเธอก็เริ่มขี่ม้าเดินไปข้างหน้าได้ด้วยตัวเอง จี้ปู้วังขึ้นไปขี่ม้าตัวเก่งของเขาแล้วขี่เคียงข้างเธอไป ไม่ต้องกลัวนะครับคุณสบายใจได้หากมีอะไรผมช่วยคุณได้แน่ คำพูดของจี้ปู้วังให้ความรู้สึกปลอดภัยกับเธอที่อยู่เคียงข้าง บทที่297เพราะคำพูดของจี้ปู้วังทำให้มู่จิงเจ๋อไม่รู้สึกกลัวจริงๆแม้ว่าเธอจะไม่กล้าขี่ม้าเร็วเกินไปแต่เธอก็มีความสุขมากรู้สึกดีกว่าตอนยืนมองอยู่ขอบสนามมากนัก หลังเรียนไปสักพักเสียวเป่ยก็ก้าวหน้ามากเช่นกัน เสียวเป่ยเป็นเด็กหัวไวฉลาดและกล้าหาญ ไม่นานเธอก็สามารถควบลูกม้าวิ่งเหยาะๆได้ภายใต้การช่วยเหลือของครูผู้ฝึกสอน พวกเธอเก่งกันมากมาที่นี่อีกสัก 2-3 ครั้งก็น่าจะขี่ม้าไปรอบๆได้เองแล้ว ช่วงเวลาดีๆผ่านไปอย่างน่าอภิรมย์ในที่สุดก็ผ่านไปครึ่งวัน ในไม่ช้าตะวันก็ลาลับขอบฟ้า มู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ยรู้สึกเสียดายเล็กน้อยจริงๆพวกเธอยังอยากขี่ม้าอยู่เลย หลังพวกเธอลงมานั่งพักที่ขอบสนามจี้ปู้ว่างลูบม้าสีขาวตัวเก่งของเขาเบาๆเพราะวันนี้ต้องคอยสอนมู่จิงเจ๋อตลอดจึงยังไม่ทันได้พามันวิ่งอย่างมีความสุขเลยสักครั้ง ขอผมพาเจ้าพายุไปวิ่งสัก 2-3 รอบก่อนนะ มู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ยส่งยิ้มให้เขาด้วยความสดใส ทันทีที่จี้ปู้ว่างควบม้าทะยานออกไปได้เห็นฝีเท้าเร็วรี่กับกีบม้าที่ยกขึ้นสูง ท่าทางการขี่ของเขาช่างงามสง่า ยามแสงอาทิตย์ยามเย็นอาบไล้บนรูปร่างสูงเพรียวของเขาช่างให้ความรู้สึกทรงเสน่ห์ไร้ที่ติบริสุทธิ์สูงส่งไม่ต่างจากเจ้าชายชามมิ่งเลยจริงๆเสียวเป่ยทนไม่ไหวจนต้องลุกขึ้นปรบมือ ครูจี้น่าทึ่งมากเลย จี้ปู้ว่างขี่ม้าเข้ามาใกล้ก่อนรับตัวเสียวเป่ยขึ้นไปซ้อนไว้ด้านหน้า ครูจะพาเสียวเป่ยขี่ม้าอีก2 รอบดีไหม ดีค่ะ เสียวเป่ยเผยยิ้มสดใส ในตอนที่เขากำลังจะขี่ม้าพุ่งทะยานออกไปเขายังหันมาเอ่ยกับมู่จิงเจ๋อด้วยรอยยิ้ม แล้วผมจะมาพาคุณไปภายหลัง เสียงหัวเราะของเสียวเป่ยดังไปทั่วสนามหลังได้อยู่บนหลังม้าฝ่าสายลมพลิ้วไป2 รอบเธอยังรู้สึกอะไรเล็กน้อยแต่ก็ยังคงลงจากม้าแต่โดยดีก่อนหันไปขอบคุณจี้ปู้วัง มันสนุกมากเลยค่ะครูจี้ เธอชอบความรู้สึกที่ได้ขี่ม้าเร็วๆแบบนี้ ครูจี้อย่าลืมพาแม่ไปขี่ม้าเร็วๆแบบนี้บ้างนะคะ เสียวเป่ยยังคงไม่ลืมหน้าที่ของนักชงที่ดีเธอยังอยากได้พบกับเจ้าชายชามมิ่งที่ยังไม่แก่ในตอนที่เธอโตขึ้น จี้ปู้ว่างหลุดหัวเราะก่อนยื่นมือไปหามู่จิงเจ๋อ มาครับ มู่จิงเจ๋อรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่ฉันตัวใหญ่มากเลยนะคะเจ้าพายุจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่าคะ เจ้าพายุแข็งแรงมากครับ3คนยังไหวเลย มาเถอะครับ ยามได้ยินน้ำเสียงดั่งมีมนต์สะกดของจี้ปู้ว่างมู่จิงเจ๋อยื่นมือออกไปให้เขาโดยไม่รู้ตัว หลังจี้ปู้ว่างช่วยเธอขึ้นหลังม้าได้แล้วเขาก็กระตุกสายบังเหียนพาม้าสีขาวของเขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าทันที มู่จิงเจ๋อที่สองมือจับสายบังเหียนเช่นเดียวกับจี้ปู้ว่างรู้สึกเหมือนถูกเขาโอบกอดมาจากด้านหลัง ไม่ต้องกลัวนะครับ เสียงทุ้มแฝงด้วยมนต์เสน่ห์ที่จี้ปู้ว่างกระซิบมาข้างหูทำให้มู่จิงเจ๋อรู้สึกขนลุกซู่หูแดงไปหมด เพราะเธอนั่งอยู่ด้านหน้าจี้ปู้ว่างจึงไม่ต่างจากกำลังถูกเขาโอบกอดมู่จิงเจ๋อรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนของเขาเธอยังไม่เคยใกล้ชิดกับเขาถึงขนาดนี้มาก่อน มู่จิงเจ๋อไม่รู้เลยว่าหัวใจของเธอที่กำลังเต้นกระหน่ำในตอนนี้เป็นเพราะการขี่ม้าที่น่าตื่นเต้นหรือเป็นคนที่อยู่ด้านหลังกันแน่ ในตอนที่ลำตัวของเขาแนบชิดมาที่ด้านหลังของเธอเธอยังสัมผัสได้กับเสียงหัวใจที่เต้นกระหน่ำของเขามันดูไม่ต่างจากของเธอเลย ภาพบรรยากาศเบื้องหน้าที่ดวงอาทิตย์สีแดงดวงใหญ่ กำลังจะลาลับขอบฟ้าดูราวกับว่าเขาและเธอกำลังวิ่งไล่ตามดวงอาทิตย์ดวงนั้นอยู่ ในรอบที่สองจี้ปู้ว่างตั้งใจถ่วงเวลาเอาไว้อย่างเห็นได้ชัดมู่จิงเจ๋อมองทิวทัศน์เบื้องหน้าราวกับภาพฝันที่สวยงาม ชอบไหมครับ ค่ะ ผมก็ชอบมากครับ อะ กว่ามู่จิงเจ๋อจะรู้สึกตัวว่าถูกหลอกถามหน้าของเธอก็แดงก่ำในตอนที่ม้ากำลังจะวิ่งเข้าไปใกล้เสียวเป่ยที่กำลังยืนโบกมือให้พวกเธออยู่ มู่จิงเจ๋อยกสองมือขึ้นลูบแก้มพยายามไล่อาการหน้าแดงใจเต้นให้จางหายไป ใครจะรู้ยามม้าวิ่งเข้าไปใกล้เสียวเป่ยจี้ปู้ว่างกลับขยิบตาให้เด็กน้อยก่อนจะชูนิ้วก้อยให้กับเธอ ในชั่วขณะที่เสียวเป่ยกำลังโบกมือหย่อยๆจี้ปู้ว่างกลับส่งยิ้มเจ้าเล่ห์กระทุ้งท้องม้าพามู่จิงเจ๋อควบม้าหนีไปอีกรอบหนึ่ง เสียวเป่ยรู้สึกตกตะลึงจ้องมองครูจี้ลักพาตัวแม่ของเธอไปด้วยสายตาว่างเปล่า มู่จิงเจ๋อเห็นเสียวเป่ยอ้าปากค้างมองตามพวกเธอมาจึงรีบหันไปตีจี้ปู้ว่างทีหนึ่ง ไหนบอกว่าสองรอบไม่ใช่หรอ รอบที่แล้วขี่ช้าเลยไม่นับครับนี่เป็นรอบที่สองจริงๆแล้ว จี้ปู้ว่างไม่เพียงอยากอยู่ใกล้ชิดเธอให้มากอีกหน่อย เขายังอยากเห็นรอยยิ้มแห่งความสุขของเธออีกครั้ง ยังดีที่จี้ปู้ว่างทำตามที่เขาพูดจริงๆมาวิ่งมาหยุดลงตรงหน้าเสียวเป่ยหลังจากขี่ครบ3รอบ ใครจะรู้มาจอดถึงที่แล้วจี้ปู้ว่างกลับยังไม่ยอมปล่อยมู่จิงเจ๋อลง มู่จิงเจ๋อรู้สึกอายเล็กน้อยหันไปเตือนเขา ถึงแล้วค่ะ จี้ปู้ว่างถึงได้ปล่อยมือที่โอบเธออยู่ออกด้วยท่าทีอะไรสุดแสน ผมแค่รู้สึกไม่เต็มใจนิดหน่อย หากเป็นไปได้เขาอยากหยุดเวลานี้ไว้ตลอดไปเลยจริงๆในตอนที่มู่จิงเจ๋อลงจากม้าเธอสัมผัสได้ถึงหัวใจของตัวเองที่สั่นไหวเล็กน้อย ให้ตายเถอะทำไมเธอถึงรู้สึกอะไรช่วงเวลานี้ขึ้นมาแล้วล่ะ